ครับ อ่าไปก่อนครับ <laughs> ฮะ ผมก็จะไปน้ำก้นเจ้าแล้วก็จะถ่ายวิดีโอไปน้ำก้นเจ้าไป <laughs> สดลุยเฮ้าลุยลุยครับนี่ร้านเล่งจิมเฮงนะครับร้านขายรองเท้า ยังอยู่ถ่วมอยู่จมปักอยู่นะครับเราสามโกดังนะครับถ่วมไปสองโกดังครับโอ้ เสียดายนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้เสียเล่งนะครับเมื่อนี้นะครับพ่อเพิ่งก็ดี ลองเดินทางเส้นทางของบ้านเอาถ้าอยู่หน้ารถนะครับ บ้านระวางบ้าน สว่าง ไปยังบ้านโนนเมืองนะครับมีรถทางหลวงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับมี เบอร์มีรถของพี่น้อง ที่สัญจรไปน้ำกันนะครับไปอีกขั้นหนึ่งครับรถพ่อเผิงเป็นขั้นที่สามนะครับนี่ บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสามเก้าหนึ่งนะครับเอา เพื่อ เพื่อกระชับเวลานะครับเฮาก็สิเดินทางนะครับ ไปตามถนนเส้น ครับเอาชะลออยู่แล้วนะครับอีกขั้นตอนหน้านะครับว่าจะไปได้บ่น้อเนาะครับเสาร์วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ฮะ ยี่สิบแปดนะครับไปครับเดินหน้าอย่างเดียวครับเส้นกลางถนน เอาถอยจีนี่ เฮ้ย ไปยัง มา ไป ฮะ เอ้ามันไม่ไปจี ไปแล้วแปลงแล้วมันไปขั้นหนึ่งแล้วไปขั้นหนึ่งแล้วไปขั้นหนึ่งเห็นไหมคุณหนึ่งขั้นหนึ่งกำลังแล่นมานี่เอา เอา ถอยไปแล้วครับหนึ่งขั้นหนึ่งนะครับ รถคนนมคือจังใจหน่อยเถอะเนาะพอเผิงมา เป็นหยังเป็นกันละมือนี่เอารถใหญ่ครับ แล่นมาแล้วนะครับรถใหญ่ครับ โอ้ยสิแล่นกลับไปอีกทางบ้านนนตุนนนนมาไกลเถอะเนาะพอเอ้ย รถใหญ่จากจากมาครับพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งทั้งสองฝากฟัง นี่ฟังทางบ้านสว่างนะครับไปทางบ้านนนตุนนนเน่าครับไปหมดนี่น้องเบนเครือนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ถนนเส้นกลางภูขาพ่อเผิงนะครับ ว่าสิเดินทางไป นะครับ มีรถใหญ่แลนมาครับเขาจึงลองสั่งน้ำหนัก สั่งใจเบิ้งนะครับขั้นหนึ่งถอยแล้วนะครับ ทางทางหลวงเพิ่นบอกว่ายังสูงอยู่นะครับแต่ว่า เห็นรถ อ่าลังแลนมาอยู่นะครับเด้อนะครับพี่น้องทางที่ให้เกียรติ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามนะครับว่าการเดินทาง ของอำเภอโกสุมพิสัยในถือตัดขาดมานะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในทางตำบลย่างไทยแจ้งนะครับ พี่น้องทางบ้านหนองบัวเลียนก็ตัดขาดมาตาดวนแล้วนะครับขาดทั้งสองข้างครับ ไปทางเรือนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางบ้านสว่างย่างทาแจ้งปลาเดือดปลาปัดสำโรงนะครับ จะออกไป ธุระเหตุธุรกรรมธุรกิจนะครับทางอำเภอโกสุมพิสัยก็ต้องเดินทางอ้อมครับ สวัสดีฮอดนะครับเด้อ นี่ก็ลองมาเบิ่งว่าเส้นทางที่ได้รัดเส้นทาง ทางหลวงแผ่นดินสองสามเก้าหนึ่งเนี่ยเขื่อนคูท่องเนี่ยนะครับเนี่ยรถใหญ่นะครับรถ รถรถ รถเอฟของของทหารนะครับ แล่นมาอยู่มีรถปิกอัพคันหนึ่งนะครับแล่นน้ำกล ครับแล่นพุ่งยาวเลยที่เดียวนะครับเพราะเพิ่งก็สั่งใจอยู่ว่าคันโค้งไปมันก็สิไกลนะครับเนาะ ก็สิไกลนะครับ หรือว่าจะโค้งไปทาง หนองผือ โพนงามกะ แล่นได้นะครับเดี๋ยวนี้มีหัวสะพานอย่างเดียวหัวสะพานบัดบัดหนองผือที่ลึกนิดนึงครับทางนี้เส้นนี้นะครับครับถาเบื้องก้อนนะครับมีรถปิกอัพคันหนึ่ง แล่นมาน้ำก้นนะครับ ครับขันรถไปดับอยู่กลางทางก็สงสัยสินี่คือรถทหารนะครับรถเอฟที่ใส่แลน ขน ขนย้ายสิ่งของให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยของบ้านโนนเมืองของบ้านสว่างย่างทาแจ้งครับนี่มีรถคันหนึ่งแลนมาอยู่ โอ้ทางเกือบสี่กิโลมันจะไหวบ่ลุยน้ำนี่ สภาพรถจะไหวบ่น้อเนาะครับต้องสั่งใจอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับพ่อเผิงก็ได้ ครับรถก็ว่ามันรถไม่ครับ รถหาหนึ่งศูนย์หกครับ รางวัลที่หนึ่งเอาจับมาใส่มือกับบ่รับพ่อเผิงก็ได้ยากน้ำน้ำท่วม ครับนี่รถเอฟของทหารนะครับ ที่รับส่งพี่น้อง หลายท่านนะครับที่บ่ได้เดินทางเรือก็เดินทางรถครับนี่ขออนุญาตถ่ายทำนะครับเด้อ พี่น้องมาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับรถทหารนะครับมาซอยครับโอเคครับเอ้า อยู่ในขั้นตัดสินใจแล้วครับบัดนี้ เพิ่งย่อมตายบ่เนาะตานี่เนาะ ปวดขับรถอีกขั้นหนึ่งนะครับไหลจากจากมาน้ำพุ่งจากจากมา ถ้าไปดับอยู่ทางคนเดียวจังไหนพอครับ นี่ ขับมาอีกคันหนึ่งครับมา คันนี้ไปได้ผมก็จะไปได้คือกันละไป นี่ท่านของสารวัตรกำนันนะครับ สมบูรณ์นะครับ สีลีเฮืองนะครับนี่เอา มาเจ้าไปได้ข่อยก็ไปได้คือกันเราก็จะลุยคือกันกับท่านสารวัตรนะครับ ไปครับห้องขอพยายามสีเซฟเส้นทางนะครับ เอาเส้นกลางเป็นหลักนะครับการเลียนถนนลาดยางในเวลาน้ำท่วมนะครับเอาเส้นกลางนะครับเป็นหลักย่านตก ย่านตกหลุมนะครับโอ้ ไปเมียบเมียบมากครับขั้นผล ขั้นนี้ก็ล่อถากันนะครับ เส้นทางนะครับ อยู่ในการตัดสินใจแล้วครับบ้านนี้ นี่รถน้ำแข็งนะครับ รถน้ำแข็งกับรุ่นเล่าข้าวเดียวกับรถผอเผิ่งตัวนี่เนี่ยเฮาก็สิบ่พอ ทำกันอยู่เฮาไปกับไปครับ ลองดู เอ้าถอยแล้วอีกแล้วอีกคันหนึ่งแล้ว ว้า อะไรกันเนี่ย อ๋อ ถอยอีกแล้วหนึ่งคันครับ เราต้องชั่งแล้วครับเนี่ยขนาดรถคันใหญ่ๆเขายังถอยครับเราต้องถามก่อน ดูข้อมูลก่อนนะครับว่าไปยังไงครับ เป็นไง
เบิ่งน้ำครับ
เอาว่าพาไปแน่ข่อยจังไดสิไปได้เจ้าว่าพาไป
ไปได้เขามาได้อยู่ไหน
แม่นบ่
เขามาได้อยู่ขั้นน่ะ
โอ้ย มันสิว่าดับตีให้แน่พอ
เขามาได้อยู่ขั้นน่ะทำกันครับของ ของหวานมาได้อยู่มาได้อยู่
ครับครับเอาตัดสินใจ
ลองเสียงบ่
ครับ อ๋อครับผมครับครับเอา หรือจะถอยหรือจะเดินหน้าครับ เพราะว่ามาหลายคันก็ถอยมีคันหนึ่งที่ อ่าโอ้ยครับสงสัยครับ เอา จะทำยังไงดีล่ะครับนี่ หรือจะเดินทางต่อเอาเพื่อจะได้ภาพนะครับเราก็จำเป็นแล้วครับตานี้ ครับ เมื่อเช้าเนี่ยก็ย่างลุยน้ำมานำมือนี้ก็ขออนุญาตขี่รถลุยน้ำอีกรอบหนึ่ง ครับเส้นกลางถนนนะครับเป็นหลักเลยนะครับวันนี้ เราจะพยายามไปนะครับเพื่อจะดูเส้นทางให้กับ คนที่เดินทางมาน้ำกลนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อนะครับ อ่า เป็นทางระหว่างบ้านสว่างกับบ้านโนนเมืองนะครับตำบลยางตะแจงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อ้าวมาคือเลือกไปหน้าเถอะละพอว่าเป็นสีใดถอยซะเต เอา ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับวิ่งสวนมาครับเอา โอ้ยังไงก็เอากันละครับมือนี้ครับ ในเดินหน้าเราก็ถอยหลังบ่ได้ ด้านขวามือนะครับหนองเบนเครือด้านซ้ายมือนะครับเป็นฝั่งของบ้านที่หน้าของบ้านสว่างนะครับไปยังโรงเรียนเขื่อนพิยสันนะครับ นี่ครับเอา เฮ็ดจังไดครับมันได้เดินหน้าเข้ามาแล้วมันถอยหลังบ่ได้ได้บาดนี้ ไปนะครับ ขออนุญาตนะครับมา เดินลุยครับ เอาครับ โอเคนะครับ เอามีโทรศัพท์เข้ามาครับขออนุญาตครับ ครับที่เห็นเนี่ยครับโอ้ยรถลุยน้ำครับ รถลุยน้ำนะครับ ครับผมเอาเสียชาติ ห้วยรถพ้นยกสูงตัวนี้นะของผู้ขาพ่อเผิ่งนี่ไปยังไหนเนาะไปเนาะ เอา ขอลุยต่อนะครับ ยังไงก็ยังไงล่ะครับเนาะ เขาก็เขาทละล้านบัดนี่ ครับ กลางถนนเลยนะครับ เพราะว่ามันถอยพอได้ครับ ไปครับ ดับเด้อ ครับพ่อก็ได้คุยกันต่อไปนะครับเมื่อกี้นี่ก็ มีเสียงโทรศัพท์เขาก็เลยขออนุญาตรับโทรศัพท์นะครับ เดินทางไปซาๆครับ เดินมาพาน้ำไฟเหลียงก็ขึ้นแล้วรถก็ได้นะครับโอ้ย แต่มันแพงน้ำมัน อืม ครับมีอีกคันหนึ่งครับวิ่งสวนมาครับ ที่มองเห็นไม่ใช่เรือนะครับ รถที่วิ่งบนกลางถนนเช่นเดียวกันกับผอ.เผิ่งครับวันนี้ช่วงเวลานี้นะครับ โอ้ยพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตาม ช่อง YouTube ช่องน้อยๆของผอ.เผิ่งครับ ถ่ายทำสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ในเวทบริเวณรัศมีที่สามารถไปมาได้ในช่วงเวลาเช้านี่แหละครับถ่ายทำ ครับมาให้พี่น้องในเกียรติติดตามนะครับ เป็นกระบอกเสียงกระบอกหนึ่งนะครับที่ เราได้สื่อสารต่างๆขับผ่านไปทั้งผู้ที่บ่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ พี่น้องหลายคนก็ไปทำงานต่าง ต่างถิ่นต่างแดน บ่ได้กลับบ้านกลับซองเลยลงเบิ่งตะข่าวข่าวก็บ่ฮู้ว่าเขาตะมือใดมาลงนะครับ หลายมือว่าท่านเหตุการณ์ครับเบิ่งว่า น้ำท่วมเนี่ยมันท่วมซ้ำใดนะครับนี่เด้อคือถนนบ้านสว่างหมู่ที่หกตำบลย่างท่าแขงครับบ้านโนนเมืองครับ ว่าเป็นเรือดำน้ำเนี่ยครับที่มองเห็นอยู่ด้านหน้าคือรถนะครับรถลุยน้ำคือกันนะครับรถคนใจกล้าครับ ผู้กล้าเท่านั้นที่จะทำเวลาได้นะครับขอนโค้งไปทางขอนแก่นไหนพอเอ้ยว่าต้องเห็นงานเลยล่ะครับมื้อนี้ อ่าครับ ดับก็ไม่จูงกันนะครับเท่านั้นนะครับรถไถสีสม ยังรอ ครับ ลุยมาหอดเกาะ นี่บ้านของสังเสียลุงนะครับเด้อ อยู่ด้านหน้าดำดำคึมมึมนี่เนี่ยครับว่าแม่น แนวอื่นครับเป็น เป็นฟืนนะครับ <laughs> เออฟืนที่ลอยมานะครับว่าเป็นผีหลอกครับนี่ <laughs> อ้าว อ้าวสามขั้นสี่ขั้นแล้วเฮาสิไปบ่ได้มันก็บ่แม่นล่ะครับนี่เดินหน้าต่อครับ เป้าหมายคือ โรงเรียนนะครับเขื่อนศึกษาคาดอยู่ด้านหน้านะครับนี่ นี่มาเจอกับขอนไม้นะครับฟืนไผ่บัวลองมานะครับ ครับนี่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับที่เดินสวนทางกับผอ.เผิ่งนะครับนี่กำลังมาเลยนะครับ ครับมาครับเฮาจะเดินทางอยู่บนกลางเส้นถนนเนี่ยครับเอาลุยต่อครับลุยต่อครับครับผมครับอ่าเพื่อนร่วมทางนะครับก็สอนเงาให้ได้ว่าไปได้ครับไปได้ครับ มาเบิ่งเอาครับนี่ ครับ ครับกลางเส้นกลางถนนเลยครับพ่อเผิงยึดนะครับขออนุญาตนะครับจราจรนะครับในช่วงนี้นะครับขอใส่เส้นกลางเลยครับ เส้นกลางถนนเลย ครับ ครับคอยไปครับคอยไป ครับตามเลยนะครับ นี่เส้นกลางถนนนะครับเกาะนี้นะครับผมบอกว่าแหวงัวขึ้นงัวขึ้นนะครับนี่เด้อจุดนี้ เป็นไดเนาะเจ้าเกาะ <laughs> ดูต่อไปนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คอกงัวเสียลุงนะครับเอาขึ้น ไปก่อนเวลานิดหนึ่งครับอ้าวมีรถสวนมาอีกแล้วครับรถใหญ่นะครับผมจำเป็นนะครับต้องชะลอรถ น่าจะเป็นรถ เทรลเลอร์ขนาดใหญ่นะครับกลัวมันคลื่นมันจะแรงนะครับมากระทบ ครับรถเล็กครับต้องขอชะลอรถไว้ก่อนนะครับดูไฟเหลืองแล้วแมบแมบแล้วนั่นโอ้มา มาเลย ครับเอาก็ต้องรอครับ ในช่วงรอนะครับก็ที่ ส่องกล่องไปยังพ้นครับนั่นดัง บ้านน้องลามนะครับเด้อพี่น้องบ้านน้องลามบ้านแบกนะครับธรรมาดอนหันครับนี่ครับบริเวณของขนาดอยู่ไกลซี่เด่นครับซ้ำกันกับหมู่เจ้านะครับคือกันเหมือนกันนะครับส่องไปทางกระจก รถด้านซ้ายมือครับ นี่ก็จะมีรถเทรลเลอร์แกรถเกี่ยวมากครับผมจะเป็นต้องชะลอครับ ชะลอครับบ่ได้แอบให้เด้อพอเด้อเพราะว่ารถข่อยรถต่ำ มาเด้อครับแมบแมบมาแล้วพูนพูนเอาโพดข่อยเห็นคักๆบ้างกันนะ เห็นลื่นนี่ว่าได้อีกแล้วครับ ครับลื่นนี่ว่าได้อีกแล้วในรัศมีนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับนั่ง จมปักอยู่นะครับนี่นี่บริเวณของ อ่าชาน น้องเป็นเครือนะครับเลยไปหันเป็นบ้านโน้นดอกหอโน้นสุวรรณครับขึ้นอยู่บนถนนเช่นเดียวกันนะครับ นี่รถตีไฟแมบแมบมาแล้วครับรถแก่รถเกี่ยวนะครับ เทรลเลอร์แก่รถเกี่ยวนะครับนี่ มาช้าๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ไปช้าๆเช่นเดียวกัน <coughs> มาคอยมาครับเอายับไปกันนะให้เป็นคือจังมาซาแต่คอยก็จะไปเร็วคือกันบาดนี้ เอาคงแค่ใกล้ค่อยแอบนะครับใกล้ๆเราค่อยแอบให้กันนะครับ การเดินทางนะครับก็ ดูเส้นขอบถนนละครับมันจะมีสีสะท้อนขึ้นมาให้เห็นนะครับอย่าเลยเด็ดขาดนะครับเลยนะก็ถือว่าจมน้ำไปเลย ครับนี่ก็รถ เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์สิบล้อนะครับ แกรถเกี่ยวครับนี่ ก็เพิ่งอาจจะล่อให้เพิ่นนะครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นครับ นี่บริเวณคอกงัวของเจ๊หน่อยนะครับบ้าน ย่างตาแจงครับนี่ คอกงัวนะครับ นี่เราก็จะถ่ายดูให้ เอฟ ซีดูนะครับว่า เพิ่นกับแจ้เพิ่นกับเพิ่งเดินทางไปมือแรกเช่นเดียวกันนะครับนี่ นี่เดินทางวันแรกเลยนะครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับนี่เดี๋ยวไปเกี่ยวทางไหนวะน้ำท่วมหมดแล้วเป็นได้ อ้าวลูกได้ ไปเกี่ยวทางไหนหน่อยนะลูกเสียชาติเอาเพื่อนป้าคอยก็ไปคือกันนะครับบ้านนี้เอารถขึ้นแรงครับขึ้นแรงครับ นี่เราก็ เราก็ไม่ใช่สิบล้อแล้วครับเราสี่ล้อครับ เราก็จะพยายามไปนะครับ เสียชาติไปเกี่ยวเขาทางไหนโบ้บ้านโคกสะไดโบ้ครับ นี่เราก็จะพยายาม เกาะบนเส้นกลางถนนไว้นะครับ หัวใจเกินร้อยจริงๆนะครับวันนี้ ครับ นี่ครับเส้นทางบ้านโนนเมืองนะครับบ้านสว่างนะครับตำบลยางไทแจงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขี่รถลุยน้ำนะครับวันนี้ขออนุญาตเด้อเจ้าของรถเพิ่นจมไหลนะครับว่าผอนี่มักสิ ขี่รถเก็บผ่านน้ำครับ ถ้าเดินทางเขาโกสุมครับ ถ้าว่ากล้าตัดสินใจมาเดี๋ยวนี้ครับต้องเข้าไปที่บ้านกูทองเลี้ยวขวาเชียงยืนเข้าโกสุมพิสัยนะครับ หรือมีอีกทางเส้นหนึ่งนะครับ เอากับไปทางบ้านมือเศร้านี่นะครับไปเบิ้งแล้วครับ ทางบ้าน หนองผือพลงามนะครับพอเดินได้นะครับแต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ หรือจะเดินทางเข้าขอนแก่นนะครับเลี้ยวซ้ายไปที่ท่าพระแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อนะครับมาที่โกสุมพิสัยเข้ามหาสารคามนะครับนี่คือเส้นทางที่เราต้องใส่อยู่ สัญจรไปมานะครับ นี่ เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ ผมต้อง จารึกไว้นะครับว่าก้อนหนานี่ผมได้มา นำเรียนนะครับโดยเฉพาะร้านยิ่งเจริญพาณิชย์นะครับว่าน้ำซึมนะครับโดยนี้น้ำอมไปหมดแล้วน้ำกำลังเริ่มลดนะครับนี่เด้อ เกิดบางว่าในถนนเฮาก็ยังมีเรือมาสัญจรน้ำนะครับไฟแดงมามีเบิ่งกันเด้อเฮาเด้ออย่ามาขี่รถเนี่ยตำรถไฟเด้อนี่นี่ครับเรือกับแลนมาน้ำกันครับอยู่ข้างๆนี่แหละครับเรือ อ่าครับ เป็นเป็ดนะครับนี่ อยู่ครับ เป็ดและลูกสองตัวนะครับ เรือก็วิ่งอยู่บนถนนเช่นเดียวกันกับรถนะครับนี่ อยู่แอบไปนิดหนึ่งนะครับว่าการเส้นเส้นทางก็มีในช่วงนี้แหละครับเรือกับรถแล่นน้ำกันนะครับเพื่อน้ำท่วมครับ <laughs> กลางถนนนะครับเนี่ย คลิปนี้ยาวนะครับเราจะต่อเป็นสองคลิปนะครับ จะได้ต่อกันนะครับ นี่เองนะครับนี่ เราจะต่อเป็นสองคลิปนะครับ นี่ก็บ้านของเสียชาตินะครับปู่รถนะครับเพิ่งย้ายออกไปนะครับบ้านของอยู่นี่ประมาณนี้นะครับ บ้านโนนเมืองนะครับในย่ามน้ำท่วม กำลังน้ำเริ่มลดนะครับ เราจะมีพาหนะอยู่ ทั้งเรือทั้งรถนะครับนี่เรือก็วิ่งไปผ่านไปแต๊ดแต๊ดไปแล้วนะครับ นี่คือบ้านโนนเมืองนะครับนี่อยากจะใช้อยากจะส่องภาพให้ดูนะครับนี่ ร้านของช่างตีนะครับ นี่ช่างตีบ้านนี่บ้านโนนเมืองนะครับนี่ร้านซ่อม ตำนานนะครับนี่ นายช่างฝีมือยอดนะครับนี่บ้านโนนเมืองนะครับ หมู่ที่ ห้าและหมู่ที่เก้านะครับนี่บ้านโนนเมืองครับ ตำบลยางตาแจ้งโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับน้ำกำลังเริ่มลดนะครับ แต่ใบเพิ่มอยู่ทั้งแกงนะครับ น้ำชีวันนี้เพิ่ม ด้านแกงนะครับน้ำเพิ่มสิบครับ เอาพอไปเส้นกลาง ทางแกงในเพิ่มสิบครับ ทางซี่ลดลงสิบเส้นนะครับเด้อนะครับนี่ก็ นี่น้ำกำลังเริ่มลดนะครับน้ำกำลังเริ่มเน่าครับพี่น้อง ประชาชนนะครับ จะเป็นเน่าของของเสียสิ่งปฏิกูล หากต้นไม้ต้นไหลต่างๆนะครับที่ถึงน้ำอมหรือส่วนเดือนครับเห็นน้ำเสียครับช่วงนี้ การใช้น้ำนะครับ โดยเฉพาะน้ำอุปโภคนะครับเราก็ต้องใช้น้ำที่สะอาดนะครับเด้อ ใส่คลอรีนนะครับหรือว่าน้ำต้มน้ำแกงสารสมอย่างดีนี่ ครับนี่ร้านหมูกระทะนะครับ ของ คุณครูนะครับ น้ำท่วมเศร้าแล้วยังคอย ยังคอยกินเนาะนะครับหมูกระทะ เดินเลยไปไหนครับ ไปไหน <laughs> ยิ้ม พี่เสียดอน
เอาไปไป
พี่เสียดอนมันบ่ บ้านคุยเชือกสวมบ่
ฮะ
คุยเชือกสวมบ่
บ่คุยเสียคุยเสียบ่ตัว
โอ้ครับครับครับ
ตัวเจ้าผ่านล่างผ่านล่าง
ด้านล่างน้อยเนาะ
เออ
นี่นี่ลงช่อง YouTube พอเพิ่งได้นี่เด้อ ช่อง YouTube
ผมว่า
บ้า
ที่รถมาแค้นสัน ป้ายแค้นป้ายตกจากหันมานี่แหม
ป้ายแปดป้ายนาตี
ไปหนา
โอ้
เลยว่ายางหาเบิ่ง
แปดหนึ่งเก้าเจ้าบอกเลขตีไอ้แปดหนึ่งเก้าตี <laughs> พี่ดอนพี่เสียดอนมาคุยเชือกนะครับเด้อตำบลหนองบัวนี่บ้านเกิดผลอยู่บ้านโนนเมือง ป้ายหายนะครับเดี๋ยวไปแจ้งความนะครับ ห้าแปดหนึ่งเก้านะครับแผ่นป้ายทะเบียนหายครับ หายตรงระหว่างช่วงปั๊มน้ำมันพ่อใหญ่ดอนเอ้าพ่อใหญ่ บุญเกียรติเสโลนะครับไปถึง หน้าหน้าป้ายบ้านโนนเมืองนะครับเด้อผู้ใดเก็บได้ก็มาให้พ่อใหญ่ดอนแน่นี่ก็ คือนี่นี่คือปูกาดครับ <laughs> อ้าวผ่านได้ครับผ่านได้ครับ อ้าวปรัด ปรัดบอกตัวนี้ครับผม พี่กระทายยูทูบไปเสร็จแล้ว <laughs> ปรัดปอกนะครับด้วยน้ำมาพอก็พอเพิ่ง อ่านี่คือพาหนะคู่แข่งครับนี่เรือครับเรือกับรถนะมาขับอย่ามาแหลนแห้งไรเด้อมันนี่มันนี่เขารถไก่ <laughs> เออพ่อประหลัดปอกนะครับผ่านสวนทางมานะครับพ่อเพิ่ง โอ้มาหลากหลายรสชาติเนาะคลิปนี้เนาะครับ นี่คือเส้นทางรอบบ้านถนน อ่า สองสามเก้าหนึ่งนะครับอยู่หน้าบ้านโนนเมืองเลยนะครับนี่ทางเส้นนอกของบ้านโนนเมืองนะครับ นำเอาข้อมูลนี่นะครับมา เอามอบให้กับ เอฟ ซี YouTube ของทองพอเพิงนะครับเส้นทางเริ่มจะสัญจรได้แน่ต้อง ใจกล้าจังน้อยนะครับรถน้อยๆก็ไปเส้นใส่เส้นทางใหม่ก่อนนะครับ เมืองครับอีกรถขั้นต่อมานะครับนี่บ่เป็นเรือดำน้ำนะครับเด้อเบิ่งดีๆ ไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับรถครับรถวิ่งผ่าน้ำครับสี่กิโลครับ พ่อเพิ่งจะบรรลุเป้าหมายแล้วนะครับถึงลงเลี้ยนเขื่อนพิทยาสันนะครับ ผ่านได้ครับผ่านได้ครับโอเค นี่ครับดัน สอ สจสมศักดิ์นะครับ สวนทางกันนะครับท่านก็ผ่านได้ แต่ว่าที่นาของท่านในจมหมดแล้วนะครับ นี่ก็ไม่มีใครนะครับร้านค้าครับ เพราะน้ำท่วมก็เลย ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับนี่ลูกค้าก็ไปอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่สถานการณ์น้ำนะครับของ เส้นทางสองศูนย์สองสามเก้าหนึ่งนะครับทางหลวงแผ่นดินเขื่อนกู่ทองนะครับที่ช่วงของบ้านโนนเมืองถึงบ้านสว่างนะครับทางจราจร ก็เดินได้บ้างนะครับแต่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ รถยกสูงครับ รถโหลดเตี้ย รถเก๋งนะครับช่วงนี้ ก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ สำหรับของพ่อเพิงผ่านด้วยดีนะครับมาเส้นทางเส้นนี้นะครับ เราจะได้ดูว่า รถของบ้านโนนเมืองนะครับ ทั้งสองทั้งหมู่ห้าและหมู่เก้านี่สิ่งของต่างๆเก็บมาไว้ที่หน้าโรงเรียนเขื่อนพิทยาสันนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับนี่ นี่ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ นี่มาแล้วปลอดภัยนะครับนี่อยากจะให้ดูก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ที่ เยอะเยอะเยอะ เออเย้ เนี่ยเยอะใจไหมหมอเนี่ย พอนี่เจียน ให้หมอเนี่ยนี่ มาเลยมาแล้วพุ่นเหรอครับผมใส่เหี้ยเจ้าเยอะใจไหมก่อยหมอเนี่ยนี่ ฮะ ว้ายเอาว่าได้นี่เนี่ยว่าได้ไอ้ว่าได้ครับผมพอเจียนนะครับ สินโซภานะครับ เราสิลืมพอเผึ่งอะไรพวกครับนี่ น้ำดื่มชลทิพย์ก็ ก็เริ่มดำเนินการนะครับนี่โรงเรียนเขื่อนพิยาสันนะครับนี่เข้าไปนะครับนี่อยากให้ดู พิยาสันนะครับ นี่ บุริม บุริมดูหน้าหน่อยดิ ฝากถึง เอฟ ซี ที่อยู่เมืองนอกหน่อยสิคะ น้ำท่วมแล้วเป็นไง น้ำท่วมแล้ว เอ๊ะบุริมนะครับว่า ไม่เจอ ครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาปิดคลิปที่ เต็นท์อำนวยการนะครับของ บ้านโนนเมืองนะครับนี่ เดี๋ยวขอปิดคลิปที่นี่นะครับ อ่ายดยาวเหยียดเลยทีเดียวนะครับนี่เด้อครับรถพี่น้องชาวบ้านโนนเมืองนะครับจด เอาขึ้นมานะครับทั้ง บนถนนเลยนะครับเพราะว่าถ่วมมัดบ้านโนนเมืองก็ได้นะครับ ไป นี่เราก็ถ่ายทำมาในชุกระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาดูสวนอินทผลัมนะครับของ อ่า ของของพี่น้องนะครับของ คุณพ่อ พ่ออย่างเนาะลืมสื่อบนนอกบ้านนี่เนาะยำสี่เนาะ อินทผลัมนะครับถ้าอยู่ทาง ดินไม่ชอบดินทางนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นต้นมะเขือ ได้ครับ ได้โอเคเลยนะครับ นี่นะครับเรา ไว้เพียงแค่นี้นะครับเส้นทางเส้นนี้พอสัญจรได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ